สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับข่าวรอบประจำสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุภี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วย นายยุทธนาศรีสมบูรณ์ นายจักรพัฒน์สายไทยสงฆ์ รองนายกเทศมนตรี นายมวลพรหมภักดิ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี มอบเครื่องมือทางการแพทย์ พร้อมวัสดุอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอำเภอเฝ้าไร่ ให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฝ้าไร่ ณ หอประชุมอำเภอเฝ้าไร่ ซึ่งเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้สนับสนุนเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ มูลค่า ห้าแสน บาท สำหรับโรงพยาบาลสนามอำเภอเฝ้าไร่แห่งนี้ ได้ปรับปรุงจากอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่ ให้เป็นโรงพยาบาลสนามกว่า หนึ่งร้อย เตียง เพื่อใช้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สามของจังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุภี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วย คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ นำคณะประชาชนจิตอาสา ร่วมทำกิจกรรม ขุดลอกรางระบายน้ำถนนเฝ้าไร่โซ่พิสัย เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝน หลังจากนั้น ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ และจิตอาสา ได้ร่วมกันจัดเตรียมพื้นที่จัดตั้งศูนย์พักคอย เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ทั้งนี้ จิตอาสาทำกิจกรรมด้วยความเต็มใจ และรู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามกำลังความสามารถของตน ซึ่งประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ นำโดย นายสุภี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ ร่วมกับกำนันตำบลเฝ้าไร่ ผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาพระราชทานตำบลเฝ้าไร่ ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ประสงค์จะเข้ารับการรักษา โดยใช้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเฝ้าไร่หลังเก่า เป็นสถานที่รองรับ ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน สี่สิบ เตียง แยกชายหญิง และมีโซนสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จะเปิดรับผู้ป่วยในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ นายสุพี ณทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จัดกิจกรรม ร่วมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และทุกภาคส่วนได้ร่วมใจกันปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้น โดยได้จัดโครงการปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในบริเวณพื้นที่หลังสำนักงานเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เพื่อมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พื้นป่าให้คงความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ เนื่องจากได้รับรายงานว่ามีผู้มีความเสี่ยงสูงมากักตัว โดยได้ลงพื้นที่ฉีดพ่นบริเวณบ้านพักผู้ที่มีความเสี่ยง ณ บ้านนาหำ บ้านจับไม้ บ้านนาหำพัฒนา บ้านวังชมพู บ้านเมืองทอง บ้านเฝ้าไร่พัฒนา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มีแผนในการออกพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่เสี่ยงในเขตเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้
นี่คือประมวลข่าวรอบประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ